รับรองว่ายิ่งดึกยิ่งสนุก
ย ย้อนกลับมาถึงบ้านของ
เอ๊ะ
มาลีค่ะท่านผู้ชม เฮ้ย เชื่อ อ่ะ โอ้โห ลำแหม เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเรากินโต๊ะจีนเดี๋ยวทำพิธีก่อน สองร้อยโต๊ะ เตรียมรับแขกให้ดีนะเฮ้ย เอา เอามามามาพ่อหน้ามานี่เออนี่จัดจัดที่
ลง มามามาเลยพ่อหน้าพ่อหน้าด้านบนเลย
ข้างบนลงข้างบนข้างบนเดี๋ยวรอพ่อหมอก่อน
ลุงไปติดต่อพ่อหมอทำขวัญมาแล้วเหรอ
แหม เอ้ยหมออันดับหนึ่งเลย
ใครใครอะ
หมอสีหมอเหย
หมอสีหมอเหย
เออ
ใจมากนะลูกขอบใจ
เดี๋ยวมาใช่ไหม
อ้าวอ้าวพี่จัดที่จัดทางให้หน่อยจ้าผู้ใหญ่มาแล้วจ้า
น่าดีกำลังมา
เออ
ผู้ใหญ่เอาผู้ใหญ่เชิญไปแจกการ์ด
ผู้ใหญ่มาแล้วจ้า
เชิญมาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่เลย ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
นั่งเลยลูกนั่งเลยลูกขอบใจมากเตรียมกับข้าวให้เรียบร้อยใช่ไหมลูกนะ
โอ้ผู้ใหญ่
โอ้ผู้ใหญ่สวัสดีจ้า
ผู้ใหญ่ด้านบนเลยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
อ้าว
นี่ลุงลุงลุงผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
โอ้พัฒนา
อ้าวผู้ใหญ่
พัฒนาหมู่บ้านดีมากเลยแต่ตัวแต่ตัวเองนี่ไม่เคยพัฒนา
โอ้โหไม่ได้ อืมเชิญด้านบนครับผู้ใหญ่
เชิญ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 ครับ
อ้าวเดี๋ยวแขกของพ่อนาคสิงห์ไพรนะจ๊ะขึ้นบนบ้านเลยขึ้นบนบ้าน เชิญขึ้นบ้านจะขึ้นบ้านเลย
ครับครับ
น่าจะมาเนาะ
พี่รับรองเก็บทิ้งกับปืน ไผตีกองแกงกองแกงไปพลาดกันนั่นนี่ถ้าใจแย่นะ
เมื่อไหร่พ่อหมอจะมาสักทีนะ
ต้นมะพร้าวสองต้นโอ่งสองใบเป๊ะเลย
จะลืมงานหรือเปล่า
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
ตัวเตรียมตัว
เดี๋ยวเราเมียอยู่ไหนนะเมียอยู่ไหนเนี่ย
รอหมอแป๊บรอหมอแป๊บ
ตีจ๋าถึงเรียบร้อยแล้วจ้า เป๊ะบ่ายโมงเป๊ะ เขาหาอะไร อีสี เฮ้ย เฮ้ยมาทำขวัญ
คนหิวอ่ะ
ไปเก็บขวดเก็บขี้มึงบ้าปะเนี่ย ไปน้องทำขวัญก็เดี๋ยวพี่พาไปกินเออเสร็จเลยไปเข้าบ้านเข้าช่องเขาก่อนสวัสดีจ้าสวัสดีอ้าว
อ้าว หมอสีเหย
สวัสดีครับ
เอาพ่อหมอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่
อันนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่เสงี่ยมผู้ใหญ่เสงี่ยมชื่อ
ผู้ใหญ่นี่เมาฝิ่นแน่เลย
ผู้ใหญ่ ดูสงบสุขุมดี
ขอชื่อผู้ใหญ่
จ้าโอ้พระนาคแล้วเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลย
คุ้นๆนะ
เวลาตรงเป๊ะเลยเนี่ย
เวลาตรงไปบ่าย
ใช่ไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวจัดที่จัดทางเลย
โมงตรง บ้านช่องใหญ่โตงานใหญ่โตอ้าว
อ้าวหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าหมอสวัสดีจ้า
มาช่วยงานเขาเหรอ
ช่วยงานที่ไหนกันเนี่ยฉันบวชลูกชายวันนี้จ้ะ
อ้าวแล้วย้ายมาบวชวันนี้ซะไง
ย้ายที่ไหนนะจ๊ะฉันไปหาหมอไงขึ้นแปดค่ เดือนแปดเที่ยงหกสิบ
และคุณบวชเมื่อไหร่คุณบวชตอนไหน
แปดค่ำเดือนแปดขึ้นแปดค่ำ
เออ
บ่ายโมงตรง
บ่ายโมงตรง
นี่ไงครับบ้านผมเนี่ย
อ้าวแล้วมันตรงกันซะไง
จะตรงได้ไงฉันไปหาหมอเลยนะไปหาหมอมาก่อนเลย
เฮ้ย ฉันไปก่อนเธอ
ฉันไปก่อน
ถามเขาว่าใครใครไปหาก่อน
ก็
แล้วมัดใจว่าพันหนึ่งอ่ะ
ฉันก็ไปหาเหมือนกันจะก่อนจะหลังฉันไม่รู้ฉันก็หมอรับงานฉันไปแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้หมอทำงานผมนี่ทำงานผมผมไปหามาก่อนพูดไม่รู้เรื่องได้ไงวะโอ้โห
ฉัน ฉันก็ไปหามาเหมือนกันแต่ทำไม
ไปหามาก่อนเนี่ย
ไปหาเหมือนกัน
ถามหมอพี่ถามหมอนี่
ตีตีกลับบ้านเก็บขี้เผื่อพี่ด้วย
จะไปไหนหมอ
แต่ใจเย็นที่เจ้าภาพจ้ะ ที่ไผ่นี่ห่วงเก็บอีกเดี๋ยวเจ้าภาพใจเย็นก่อน
หมอรับงานยังไงเนี่ย
ไอ้อย่างนี้
รับงานซ้อมจะทำไงทีนี้
คือมันมันเกิดผิดพลาดกันนิดหน่อยเอาอย่างนี้เป็นกลางเลยเดี๋ยวหมอทำกลางบ้านแน่
เฮ้ย
จะทำได้ไงฮะ
ๆคุณบวชใต้ถุนไม่ใช่เหรอ
ใช่ตัวใต้ถุน
คุณบวชบนบ้าน
จะทำยังไงกลางบ้าน
ผมผมก็นั่งกลางบันไดไง
อันนี้ แม่กับพาแม่นะหน้าองค์นี้แม่ตายนะ
หน้าที่เขากระพร้าพ่อพ่อโดนหอยหนีบตาย
ก็ดีเหมือนกันอันนี้กำพร้าพ่ออันนี้กำพร้าแม่ พร้าพ่อพร้าแม่ทำไงคนสองคนฟิชลิ่งกัน
เพิ่งเลิกกัน
ไม่ใช่ทำขวัญพร้อมกันคุณจะทะลึ่งอย่ามายิ้มกับผมนะผมชอบอย่ามา
ทำได้นะ
สรุปจะทำไหม
ทำได้ดิ
เอางั้นได้ได้ได้
ทำทำ เดี๋ยวจะช่วยงานก่อนเนี่ยโอ้โหชุลมุน
เอานี้อ่ะ
จะช่วยงานนี่ดีเลยครับ
วุ่นวาย
ทำได้แน่นะ
เออเอองาน
ได้